สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมานะคะโชว์ผลงานเนาะลูกค้าเข้าจองมานะคะ
วันนี้มาครึ่งเดียวก่อน
แล้วก็ผ่านช่องทางที่ช่างเจี๊ยบได้ลงงานไว้ ก็ลูกค้าเป็นชาวมาเลเซียค่ะ สนใจจะสัก ตั้งแต่หัวไหล่ถึงข้อมือนะคะ ก็วางแบบลูกค้าก็เลือกสักเป็นช่วงข้อศอกถึงข้อมือก่อนนะคะ ไปวันแรกนะคะ ก็คนนี้ไม่มีทายาชานะคะ สักสดเลย ใช้เวลาทำอยู่ตั้งแต่ประมาณบ่าย 2ถึง3 ทุ่มนะคะ ก็มีพัก สูบบุหรี่แล้วก็ทานข้าวเข้าห้องน้ำเป็นช่วงๆนะคะ ก็รีแลกซ์บ้างเล็กน้อย คือช่างก็เป็นคนใจเย็นมือเบามากๆเลยนะคะ ส่วนลูกค้าก็นิ่งมากๆ ลูกค้าคนนี้คือนิ่งนิ่งนิ่งเลยค่ะ คือดูชิลดูไม่เจ็บนะคะ ลูกค้าก็บอกว่า รอบนี้วันนี้นะคะจะเอาให้เสร็จตรงช่วงตรงนี้ที่ลง แบบไปช่างก็ก๊อปแบบวางแบบเสร็จก็เขียนนะคะ background นะคะที่แขนให้ลูกค้าเลย ลูกค้าบอกให้เลือกให้เลยว่า background เป็นอย่างที่ช่างอยากได้ยังไงก็ใส่ให้ลูกค้ามาเลย ช่างก็จัดการนะคะทำการสักไป ก็สุดท้ายลูกค้าขอพักค่ะ
อุ๊ย
เหลือแค่อีกนิดเดียวเองค่ะ อีกนิดเดียว ลูกค้าบอกว่าขอพักก่อนนะคะ แล้วก็จะมาต่องานวันพรุ่งนี้
วันนี้ก็
สรุป
จบไปเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ
จบไปว่า
หยอกเลย
ลูกค้า
เกือบตาย
อีกวันถัดมาไม่ได้มานะคะเพราะว่า
ลูกค้าของมุกก่อนนะคะ tomorrow
มีอาการเจ็บนะคะ
วัน never die
แล้วก็แขนบวมอาจจะป่วยเล็กน้อย
come ไม่ no
ซึ่งเป็นอาการปกติเลยค่ะ
tomorrow
เพื่อน
หลังจาก
come
ที่คนทั่วไปค่ะ
again นะคะ
ใช้เวลาสักนานๆ ก็จะมีบางคนเป็นไข้นะคะ บางคนไม่สบายปกติค่ะ
ลูกค้าเก่ง
1 วันก็หายเนาะ
มากๆนิ่งสุดๆอะ
ลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวขอวันถัดไปเนาะจะ confirm ว่ากลับมา
หลายชั่วโมงบ่าย
นานแล้วตั้งแต่กี่โมงนะ
ต่อช่วงแขนบนนะคะ ให้เต็มแขนเลยเพราะว่า
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงตอนนี้
ก่อนกลับต่างประเทศจะได้แบบว่า
เกือบ3 ทุ่มนะคะอีก 20 นาที3 ทุ่ม
ได้แขนสวยๆไปทั้งแขนเลยนะคะลายสักสวยๆเนาะ
ลูกค้านิ่งอึดมากๆก็คือแทบจะไม่พักเลยมีพักสูบบุหรี่เล็กน้อยแล้วก็เข้าห้องน้ำบ้างอะไรอย่างนี้
กับช่างที่แบบ ช่างเดชนี่แบบ ใจเย็นนะคะช่างเดชนี่เป็นช่างมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่างเจี๊ยบยังไม่ได้เป็นช่างอะค่ะ
ค่ะ จากตอนแรกแขนลูกค้าเขาเล็กมากนะนี้จะมีความบวมนิดนึงเนาะ
ช่างเจี๊ยบมา อยู่กับช่างเดชได้ 20 ปี แล้วก็ช่างเดชนะเป็นช่างมาก่อนแล้วนะคะ
นิดนึงแดงๆนิดนึงแล้วนี้ทำความสะอาดนะคะใช้น้ำเกลือล้างเนาะ
เป็นช่างสักสมัย น่าจะรุ่นที่ 2 เพราะว่าช่างเดชนี่อายุ
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่องานอีกทีหนึ่งใช้เวลาอีกประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงพรุ่งนี้
56 ปีแล้วค่ะ คือแบบ ทำงานมาแบบ
เหลือแค่นิดเดียวเนี่ยค่ะ
ยาวนานมากๆช่วงนี้ช่างเดชก็เริ่มรับงานปกติแล้วนะคะ
เหลือตรงที่ตรงเดินเส้นก็เหลือลงมา
ถ้าเกิดว่า
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว
มีลูกค้าติดต่อเข้ามาช่างเจี๊ยบก็จะจัดคิวเข้าสักให้เลยนะคะ
โอเคเลย
ลองดูกันนะคะเผื่อชอบผลงาน
โอเค
ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ
สู้ๆ <laughs>